ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เรามีลุคหวานๆมาต้อนรับ Valentine ในปี 2021 กันค่ะทุกคน ซึ่งลุคนี้นะคะ พูดเลยว่ามันคืองานผิวค่ะ ผิวนี่คืองานผิวแบบมากๆเลยมีเทคนิคเยอะมาก เทคนิคแน่นแบบแน่นคลิปมากค่ะแม่ คือถ้าเกิดใครไม่ดูเนี่ย Valentine นี้คุณพลาดแล้วค่ะ เด็ดดวงมากจริงๆสำหรับงานผิวและเทคนิคในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูแล้วอย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆกด subscribe แล้วเราไปเริ่มดูลุคนี้ด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นหน้ากันแล้วใช่ไหมคะ หน้าสดของเมย์มีความมีเงานิดนึง เพราะว่าเมย์ทำการมาสหน้ามาก่อนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทาครีมกันแดดกัน ใช้เป็นของมิซูมิสีฟ้าเหมือนเดิม ไม่รู้ทุกคนเห็นคิ้วเมย์กันไหม มันแหว่งแหว่งอะเมย์งงมากเลยอยู่ดีๆคิ้วหายจ้ะแม่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อยู่ดีคิ้วก็หายสำหรับผิววันนี้นะคะ อย่างที่บอกเราอยากจะได้ความเป็นงานผิวนิดนึงนะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะมาทำการกลบรอยอุกาบาตต่างๆ รอยแบบต่างๆ ที่เราไม่ค่อยจะโอเคกับเขาสักเท่าไหร่ออกซะก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็น Hourglass นะคะตัวนี้ อย่างแรกไม่รู้เพื่อนๆจำได้ไหมนะคะ เมย์ต้องการให้การปกปิดมันเพิ่มขึ้น ฉะนั้นแล้วเมย์จะป้ายที่หลังมือแบบนี้ แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวเราค่อยมาใช้นะคะ กับอีกหนึ่งวิธีหนึ่งคือเราจิ้มไปที่จุดที่เราต้องการการปกปิดเลย แต่ไม่ต้องเกลี่ยค่ะ ทิ้งไว้อย่างนั้นก่อนสักพักหนึ่งอ่ะให้เนื้อคอนซีลเลอร์มันไปติดกับที่ผิวของเราก่อนแล้วเราค่อยเกลี่ย แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ค่อยใช้นิ้วมือในการเกลี่ยนะ พอใช้นิ้วมือปุ๊บเนี่ย มันจะมีความตึบความแน่นมากกว่าการใช้สิ่งอื่นในการเกลี่ยนะจ๊ะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ใช้นิ้วมือในการกดได้เลย กดนะ ไม่ใช่ปาดกดลงไปอย่างนี้ ถ้าเกิดผิวใครแบบฉันเกิดมาผิวดี ไม่ต้องการปกปิดใดๆ ก็คือข้ามขั้นตอนพวกนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการการปกปิดอะอยากได้ผิวที่ยังดูผิวด้วย แนะนำว่ากรุณาใช้เวลากับการปกปิดทีละจุดแบบนี้ ก็ใดๆถ้าเกิดต้องการการปกปิดที่มันกริบมากจริงๆ แล้วอยากได้ผิวที่มันงานผิวเนี่ย ก็คือคอนซีลเลอร์ดีสุดนะคะในการมา tap ๆอย่างนี้ ที่นิ้วมือก็เริ่มเซ็ตตัวบ้างแล้วนะคะ เราก็จะมาลงเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นรองพื้นที่ให้ความบางเบามากๆ ได้งานผิวสวยๆนะคะ นั่นก็คือ Jung Saemmool Skin Nuder Foundation นะคะ สีที่เมย์ใช้เป็นสีที่เข้มที่สุดนะจ๊ะ เนื้อเขาจะเป็น liquid เหลวแบบนี้เนาะ วันนี้เมย์จะลงทีละน้อยนะคะ คือจุดน้อยๆ ที่หน้าแบบไม่เยอะบางๆเลย เสร็จแล้ววันนี้นะคะเมย์จะใช้เป็นแปรงในการเกลี่ยนะคะ แล้วเราก็จะมีฟองน้ำรอไว้ด้วยเพื่อช่วยในการทำให้ทุกอย่างมันเข้ากันอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะทั่วหน้าแล้วก็จะได้ความผิวที่ดูสวยแล้วก็บางเบามากขึ้นแบบมากๆเลยเนื่องจากแปรงอะค่ะเขาจะให้ความเป็นงานผิวเพราะว่าจะค่อนข้างกินเนื้อรองพื้นเยอะพอสมควรโดยปกติแล้วแต่การเกลี่ยของการใช้แปรงอะก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นขนเส้นๆใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วมันอาจจะทำให้หน้าของเรามามองใกล้ๆเป็นเส้นๆได้ฉะนั้นแล้วเกลี่ยให้ดีทำแบบเป็นสโตรกสั้นๆเอานะคะอย่าแบบป้าดทั้งหน้าป้าดทั้งหน้านะแบบทำทีละนิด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 เห็นว่าเมย์จะค่อนข้างขยับทีละหน่อยมันก็จะได้ผิวที่แบบทั่วหน้ามากๆเลยทั้งที่เราใช้น้อยมากๆนะคะน้อยแบบน้อยมากๆจริงรองพื้นยังเหลืออยู่ที่มือเยอะมากเลยเราก็เอามาลงคอต่อนะคะลงใบหูต่างๆอะไรอย่างนี้ไม่ต้องไปเสียดายแล้วก็เอาไปลงที่หน้าเพิ่มนะคะเสร็จแล้วนะคะใช้ฟองน้ำที่ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็ทำการซับด้วยผ้าขนหนูหรือจะเป็นกระดาษทิชชู่ให้เรียบร้อยนะคะมันจะหมาดจริงๆนะทุกคนดูมันจะไม่มีความเปียกเลยบีบไปมันจะไม่มีน้ำออกมานะคะเราจะใช้ฟองน้ำแบบนี้ในการแถบทั้งหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นการเกลี่ยให้มันเนียนมากขึ้นอีกหนึ่งระดับแล้วก็เอาส่วนเกินของรองพื้นเนี่ยออกได้ด้วยนะคะเทคนิคแน่นมากเลยแม่ไม่แชร์ไม่ได้แล้วนะก็คือถ้าจะไม่แชร์ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันก็พอค่ะ คือผิวสวยมากผิวดีมากดูดิคือเลิศมากต่อไปนะคะเราจะมาใช้คอนซีลเลอร์ลงใต้ตากันเมย์จะใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นสีสว่างนิดนึงนะคะแล้วก็ออกโทนเดียวกับผิวของเมย์นั่นคือผิวเหลืองแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนผิวชมพูหรือผิว neutral เนี่ยก็คือแนะนำให้ใช้ตาม undertone สีผิวของตัวเองนะคะของเมย์เมย์จะใช้เป็น Tarte Shape Tape ที่ใกล้จะหมดแล้วปาดยังไงก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเยอะแค่ไหนด้วยนะคะวิธีการก็คือเราจะลงคอนซีลเลอร์จุ่มไว้ก่อนแบบนี้แล้วก็ทิ้งน้องเขาไว้แป๊บหนึ่งนะคะให้คอนซีลเลอร์เขาเซ็ตตัวก่อนแล้วเราค่อยมาเกลี่ยกันนะจ๊ะระหว่างรอให้น้องเขาเซ็ตตัวนะคะน้องคอนซีลเลอร์เนี่ยเราก็จะข้ามมากรอบหน้าก่อนงานกรอบหน้านะคะจะใช้เป็นเนื้อครีมของ Fenty Beauty by Rihanna ค่ะเราสามารถใช้แท่งปาดไปเลยแล้วก็ฟองน้ำเกลี่ยก็ได้หรือจะใช้เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างแปรงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ฟองน้ำให้ใช้คนละด้านกับที่เราเกลี่ยรองพื้นไปนะจ๊ะแต่เมย์จะจิ้มอย่างนี้เนาะจะได้ปริมาณที่ไม่เยอะมากจนเกินไปแล้วก็ลงตามกรอบหน้าเลยเส้นกรอบหน้าจะบอกว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องลงเป็นเลข3เสมอไปอันนั้นเป็นหลักการง่ายๆที่ให้หลายๆคนสามารถทำตามได้เหมือนฝึกตามได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบต้องการเฉดไปทั้งหน้าแบบให้มันแก้มันหายอะไรเงี้ยจริงๆก็สามารถเกลี่ยทั้งหน้าตรงแบบกรอบหน้าตรงนี้ทั้งหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ต้องใช้ปริมาณที่น้อยมากๆนะคะแล้วก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้นอันนั้นใช้แบบฝุ่นช่วยเหลือเอาได้เนื้อครีมก็ทำให้โครงหน้าชัดไปดีกว่าเนาะถ้าเกิดใช้ชีวิตประจำวันเมย์ก็ไม่ได้นำให้ contour เนื้อครีมแบบเยอะมากจนเกินไปนะคะคอนซีลเลอร์เกลี่ยได้แล้วนะจ๊ะเราก็มาเกลี่ยคอนซีลเลอร์กันคือที่ทิ้งไว้อะคอนซีลเลอร์มันจะได้มีความแบบตึบมากกว่าเดิมนะคะใต้ตาสว่างใบหน้าทุกอย่างมันก็จะดูสดใสมากขึ้นนะคะเราก็จะมาเฉดจมูกกันเนาะสันจมูกต้องมาแล้วล่ะ ต่อไปเราจะมาลงแก้มกันบ้างนะคะ เนื้อครีมจะใช้เป็นของ 3CE นะคะ สีอันนี้เนาะจะค่อนข้างออกสีแบบแดงชัดมาก เราจะใช้ตูดของฟองน้ำนะคะในการลงเนาะเราจะกดไปอย่างนี้อ่ะให้ดูก่อน น้องฟองน้ำเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมคะ เป็นสีตัวผลิตภัณฑ์แล้วปุ๊บอย่าเพิ่งลงค่ะ เอามาลงที่ตรงผิวของตัวเองเช่นมือก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยแบบนี้ก่อน มันจะได้เสมอกันทั้งตัวแป้นฟองน้ำตรงนี้ แล้วพอเวลาลงมันจะไม่เป็นจ้ำนะจ๊ะอมยิ้มแล้วกดไปตรงบริเวณตรงใกล้ๆดวงตานะคะแล้วก็มาหน้าแก้มนิดนึง แต่อย่าต่ำกว่าตรงขอบจมูกตรงนี้นะ อย่าต่ำกว่าตรงนี้นะ แม้มันจะอ่อนและเลื่อมากๆนะคะ ใครรู้สึกแบบเฮ้ยมันต้องเข้มกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้ก็คือแล้วแต่ใจจะไขว่คว้า อยากได้มากอยากได้น้อยก็คือบิวเอานะคะ แต่อย่าลืมว่าสุดท้าย finally เราอาจจะไปใช้แบบฝุ่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยทำมันมากเกินไปมันรู้สึกแบบมันไม่ blend in เข้ากับผิวเลย ให้ใช้ด้านที่เป็นการเกลี่ยรองพื้นในฟองน้ำทำการกดนะคะ มันก็จะเข้ากันกับผิวของเรามากขึ้นไม่เป็น curve ไม่เป็นก้อนนี่เห็นปะใดๆวันนี้การเขียนคิ้วของเราเราจะเริ่มเขียนตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพลาดจะได้ใช้คอนซีลเลอร์ในการเก็บทรงคิ้วได้ง่ายมากขึ้นนะเราจะใช้เป็นแบบฝุ่นก่อนนะคะของเคทแบบนี้เนาะใช้สีอ่อนที่สุดของเขากับแปรงพุ่มๆนะคะ ลงให้ทั่วตัวคิ้วก่อนคร่าวๆตามโครงขนคิ้วเดิมเรานะคะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้แปรงที่มันหัวตัดหน่อยเนาะในการร่างขนคิ้วคร่าวๆนะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีจุดขนคิ้วที่มันหายอย่างเมย์อย่างเงี้ยก็คือข้ามไปอีกขั้นตอนนึงก่อนก็ได้นะคะ แต่อย่างเมย์อย่างเงี้ยเมย์มีจุดขนคิ้วที่มันหายไปฉันเมย์ก็ต้องทำการเติมน้องเขาก่อนให้ได้มากที่สุด พอจัดการคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอากาวติดขนตาเนี่ยมาใช้กับ spoolie brush ปัดขนคิ้ว เพื่อจะโฮขนคิ้วทั้งหมดให้ขึ้นไปนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันค่ะเมย์จะใช้เป็นแป้งฝุ่นของตรีเหมือนเดิมนะคะ ใช้คู่กับแปรงจ้า ต่อไปนะคะเมย์จะใช้ palette ตาของ Born This Way Too Faced เหมือนเดิมนะคะ ใช้สีนี้นะจ๊ะ เมย์จะลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ถ้าสังเกตคือเมย์ค่อนข้างใช้น้ำหนักมือที่เบามากๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้กระจายตัวแบบเป็นวงกว้าง ไม่ได้ปืดๆไปเลยเนาะ ลงขอบตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเล่นสี shimmer กันบ้างนะคะ สี shimmer สีแรกนะคะ เมย์จะใช้สีนี้ออกโทนชมพูหน่อย กดให้ทั่วเปลือกตาเลยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงขอบตาล่างเราจะลงแค่ตรงกลางจุดเดียวนะคะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้สีนี้นะ จะออกโทนเทาๆมากขึ้นนะคะ ลงขอบมาข้างหลังหน่อยเนาะ ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้สีนี้ shimmer อ่อนๆ ออกโทนแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยสี pearl อะไรอย่างงี้ลงช่วงหัวตานะคะ ครึ่งส่วนข้างหน้านะ มาจบด้วยสีเข้มๆแบบนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นของ Catrice นะคะทุกคน สีเบอร์ 070 สีอันนี้เราจะมาลงให้ชิดโคนขอบตานะคะ แล้วค่อยไล่ๆไปข้างบน ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บรายละเอียดตรงขอบตาต่างๆกันแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เมย์จะใช้ inliner นะคะ ในการเขียนขอบตาก่อนเนาะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเขียนขอบตาล่างเนี่ยด้วยนะคะ แค่ช่วงหัวตา ต่อไปนะคะ เมย์จะใช้แปรงแบนๆกับสีน้ำตาลที่เป็นแบบ matte แบบนี้เนาะ ในการลงขอบตานะคะ เกลี่ยละ เราจะมาทำการไล่เกลี่ยละ อันนี้คือใครพอใจเขียนขอบตาด้วยอายไลเนอร์เลยก็ได้นะคะ ไม่ได้ติดเนาะ นี่เมย์สร้างเป็นกรอบเป็นเงาให้ตาด้วยเพราะว่าวันนี้เมย์จะไม่ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ เห็นปะเมย์จะเว้นช่วงตรงนี้ไว้ แล้วเมย์ก็จะลงสีน้ำตาลยาวออกมาแบบนี้ แล้วก็จะทำตาตามปกติ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมาที่ชั้นตาของตัวเอง ส่วนขอบตาล่างนะคะ เมย์ก็จะลงมาคล้ายๆกันนะคะ จะลงเป็นเส้นตรงเพื่อให้มันเกิดช่องว่างระหว่างตาบนและตาล่างแล้วช่องว่างตรงนี้เราจะใช้อายไลเนอร์สีขาวสีเนื้อนะคะ ในการลง เราก็จะมาปัดมาสคาร่าต่อนะคะ ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลย แล้วเราค่อยติดขนตาปลอมกัน ต่อไปนะคะเมย์ก็จะใช้ไฮไลท์ของ Chanel เราจะมาลงไฮไลท์กันก่อนทาแก้มนะคะ มันจะได้ดูไม่ลอยมากเนาะ เดี๋ยวเรา contour กรอบหน้าด้วยแบบฝุ่นนะคะของ Too Cool for School เนาะจะหมดแล้วดูดิ ต่อไปนะคะเมย์จะลงแก้มเป็นของ Tarte สี Party จะอมยิ้มก่อนนะคะ แล้วก็ลงหน้าแก้มเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้ของศรีจันทร์เบอร์ 07D07 นะคะ ในการลงใกล้ๆขอบตานิดนึงเนาะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้ลิปสติกนะคะ อันนี้เป็นของ Maybelline รุ่น Filter Gloss สีเบอร์ 08 เราจะลงขอบปากก่อน เราจะลงขอบปากก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ใช้ Maybelline Lip Filter เหมือนเดิมแต่เบอร์ 05 นะคะ จะมีความชมพูมาก ลงไปตรงกลางปาก เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเมย์ขอไปทำผมก่อน แล้วก็ใส่เครื่องประดับให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา finish look ด้วยกันนะคะ และนี่นะคะก็คือ finish look ในวันนี้ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ใช้ได้กันหรือเปล่า รู้สึกเป็นยังไงบ้าง แต่บอกตรงๆนะคะว่างานผิววันนี้คืองานผิวที่ true คือมัน true มากเลยจะเต็มปากไปเลยเนี่ย คือเมย์รู้สึกว่าลุคนี้นะคะ โดยรวมเนี่ยเพื่อนๆเอาไป adapt ใช้ในการแต่งหน้าของตัวเองได้เลยใครอยากจะแต่งลุคนี้ไปเดท Valentine ในปีนี้ก็สามารถเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเดทผ่านทางออนไลน์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่างานผิวพูดเลยว่ามันจะทำให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ยไม่ crack แตกแห้งระหว่างวันนะคะ หรือเกิดขึ้นน้อยมากๆ เนื่องจากเราใช้ปริมาณทุกอย่างอย่างน้อย และมีการ blend อย่างดีค่ะ ฉะนั้นแล้วลุคนี้งานผิวนี้ลองไปปรับใช้กับเพื่อนๆกันดูนะคะ เอาไปใช้เป็น everyday look ประจำวันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลองฝึกบ่อยๆ อาจจะใช้เวลาได้น้อยมากขึ้นนะคะ อาจจะทำเวลาได้เร็วมากขึ้น แต่งหน้าได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ได้ผิวที่สวยตลอดทั้งวันแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลุคนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเมย์ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าจะชอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ